สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องนูชแนลนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นจี้ครึ่งล่าง แม่เหล็กกักขังดอกซากุระนะจี้นี้นะครับเป็นหนึ่งในจี้ที่มีมาเลยหลังในเวนนี่นะความสามารถของจี้นี้นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกพื้นที่ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส 45% ทำลายลูกเต๋าของฝ่ายตรงข้าม2 turn นะจากลูกเต๋าของฝ่ายตรงข้าม2ลูกก็จะเหลือ1ลูกนะครับเมื่อฉันนะครับก่อสร้าง landmark หรือตก landmark ของฉันนะก็จะมีโอกาสนะครับ 90% ดึงฝ่ายตรงข้ามหน้าหลัง4ช่องมาตกแล้วก็ขังคุกฝ่ายตรงข้ามนะครับที่นี่เนี่ยมีทำลายเต๋ากับดูดแล้วขังกรงนะผมเนี่ยจะเล่นกับตำนานเทพีไนกี้นะครับเทพีไนกี้นี่ทุกคนก็น่าจะรู้ความสามารถของนางแล้วนะ เซตที่ผมจะเล่นก็มีนะครับแม่เหล็กกักขังดอกซากุระนะ off เนี่ยเป็น off ตัดการ์ดนะครับผม จีสองนะหมวกราชาที่ถูกเนเทศวาเลนไทน์นะหรือหมวกเนเทศนั่นแหละนะความสามารถของจี้นี้ก็เป็นหมวกคุมเต๋าป้องกันการบังคับย้ายหรือการดักจับใช้ได้2ครั้งแล้วก็มีเนเทศใช้ได้2ครั้งนะ off เนี่ยเป็น off ป้องกันการขังคุกนะครับผม จีที่3นะบัตรเชิญเกาะลอยฟ้าสุขสันต์นะจีนี้เนี่ยมีเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ warp มีเชิญส่วน off เนี่ยเป็น off ตกเมืองแล้วก็ได้เงินคืนนะครับ แล้วก็จีที่4นะครับนกติดสีดำแห่งทะเลทรายจีนี้เนี่ยมี dimension มี ติดตั้งด่านตรวจนะครับแล้วก็มีโดนก๊อปปี้นะส่วน off เนี่ยเป็น off กันวิกเจสเปอร์ใช้ได้1ครั้งนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่า แม่เหล็ก กักขังดอกซากุระเอาไปเล่นกับไนกี้มันจะเป็นยังไงนะครับผมบอกเลยเด็ด มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เทพี อัคคีผีเสื้อสมุทรนะ เขามาในเซต หมวกมังกรนะครับ รองเท้าติดปีกโคร
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
หลุนก๊อปปี้ราชาที่ถูกเนเทศ แล้วก็นกติดสีขาวแห่งทะเลทรายนะครับผม
Double 12
ว้าเปลวไฟเข้ามานะ
พื้นที่พิเศษ
เซตที่ผมเล่นเนี่ย ดูดขังกงเชิญ หรือไม่ก็ขังคุกฝ่ายตรงข้ามแล้วก็จบวิกนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
เขาเลือกฟื้นฟูไหมเนี่ย เลือกชุบชีวิตไหม ได้การ์ดยกเว้น100 เปอร์มานะอ้าวไม่เลือกชุบชีวิตด้วยแหละทุกคน
สร้างแลนด์มาร์ค
มา ปาดาบเลยนะครับ ฟาบ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอบไม่มาด้วยนะ เราจะ ล้มเลยไหมล้มเลยดีกว่าเนาะฟาบ
Double 2
ถอยไม่ดี
ตาฉัน
เบิร์นได้ไหม เบิร์นได้อยู่นะ
4
ยังไม่ warp นะครับยังไม่ warp นะ ดูดหน้าหลังสี่ช่อง ดึงฝ่ายตรงข้ามหน้าหลังสี่ช่องนั่นแหละนะ เชิญติดโคมเหมือนกันนะครับ ปาดาบ
สร้างแลนด์สร้างแลนด์
ป๊าบ ติดโดรนนะ กลับเมืองนะครับกลับเมือง เดี๋ยวเราจะ warp กลับเมืองนะลุ้นขังคุกขังคุกไหมขังคุก นี่แหละ <laughs> ทีเด็ดเลยพอขังคุกเสร็จปั๊บ หลุด แล้วก็ปาดาบ
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาไม่มีการบังคับย้ายเนาะ ปั๊บ เห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ warp ไหม warp เมื่อกี้เราขังคุกเสร็จจากนั้น เราก็ ดูดฝ่ายตรงข้ามใช่ไหม พอดูดปั๊บปาดาบขังคุกอีกแหละ ปั๊บ เดี๋ยวผม จะปาดาบนะ ถ้าปาดาบน่าจะขังคุกอีก เหมือนผมว่ามันน่าจะบั๊กอ่ะเหมือนมันจะบั๊กนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวดูก่อนนะ ว่ามันจะขังคุกอีกไหม
ตา
ขังคุกอีก <laughs> เห็นไหมเห็นไหม
แล้ว
เนี่ย บั๊กแล้วเนี่ย11ได้ไหม
11
11ได้นะ วาบปั๊บ
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
เรา ลงแท่นก่อนเก็บการ์ด
ไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ
ขโมยมาเบิ้ลหน่อยไหม ขโมยมาเบิ้ลปั๊บ จากนั้นกลับเมือง ปั๊บ เชิญ เชิญนะ ปั๊บ ขังคุกอีก <coughs> อะไรเนี่ย แล้วเมื่อไหร่เขาจะได้จ่ายตังค์ให้ผมอ่ะ ป๋าดาบ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาตอบวาง วางไหนดีวางนี้แล้วกัน จากนั้นเราก็วาร์ปนะเขาโดน ขังกงอยู่นะ ขังยาวเลยขังลืมเลยเนี่ย กับดักวาง จากนั้นเราก็ ปั๊บ อัดดูที่นึง จ่ายเพื่อนจ่าย
เย้
เดี๋ยวลองปาดาบนะ ว่าจะขังอีกไหม ปั๊บปาดาบนะครับปาดาบ เนี่ย <coughs> ขังอีกแล้ว โอ้โคตรแสบนะ
ยอด
เปลวไฟมานะครับเปลวไฟมา
Double 12
เปลวไฟมาวาร์ปไหมเนี่ย ติดกุหลาบอยู่นะ วาร์ปปั๊บเราเสียโคมป้องกันไปนะ ขโมยมาเบิ้ลอ้าว งามไส้ละ
สร้างแลนด์มาร์ค
โคมป้องกันหาย ไงเนี่ย
10
อ้าว โชคดีนะที่ไม่ถอยกลับหลังนะไม่งั้นแบบบ้านพังเลยเนี่ย
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตาฉันแล้ว
ไปเนาะปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
กลับเมือง ปั๊บขังคุก ดูดลมทีนึง จากนั้นก็ปาดาบ
สร้างแลนด์มาร์ค
ขังกงใช่ไหมขังกงโอ้โหบักทุกคนบัก <laughs> อย่างเงี้ย บักชัวร์ จากที่เราจะได้ตังค์
12
กลายเป็นไม่ได้ตังค์เลยอ่ะ แต่ว่าข้อดีคือ เราจะ warp ได้บ่อยไง ใช่ไหมเราจะ warp ได้บ่อย เชิญ warp ขังกงอีกแล้ว
สร้างแลนด์
ป่าดาบ ขังอีกไหมเนี่ย ผมว่าน่าจะขังอีกอะ ขังอีกแล้ว <coughs> โอ้ สุดยอดสุดยอดไปละจบวิกแล้วทุกคน
ตกพื้นที่
โอ้โคตรเกรียนอ่ะจี้นี้ ดูดลมไปทีนึง ขังลืมไปเลยอ่ะ ปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว11
จบบิ๊กเนาะ วาร์ป จบ triple ไปเลยดีกว่า วาง ดูดลมไปทีนึง หรือจะแกล้งเขา ไม่แกล้งดีกว่าจบดีกว่า
เจ๋งอะ
เดี๋ยวเขามียิงระเบิดปะ อ๋อไม่มียิงระเบิดนะ ปั๊บ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือ
เป็นไงบ้าง
นักลงทุน
แม่เหล็กกักขังดอกซากุระที่มาพร้อมกับความบั๊ก สุดยอดไปเลยทุกคน โคตรเกรียนน่ะที่นี้อ่ะใครอยากจะ หามาเล่นขำๆก็ได้นะ รีวิวแค่เกมเดียวก็พอเนาะ น่าจะอันนี้แหละน่าจะเห็น ชัดเจนแล้วแหละว่ามันบั๊กนะครับมันบั๊ก ไอดีเนี่ย จี้ใหม่เขายังทำไม่เสร็จนะเพราะว่า วัตถุดิบที่ให้แลกเนี่ย มันไม่พอมันไม่พอเขาก็เลยทำจี้ใหม่ยังไม่ได้นะเดี๋ยวถ้าเกิด เขาทำจี้ใหม่ได้เดี๋ยวจะเอามารีวิวกับ การ์ด อะไรนะ ราชินีไอริส น่าสนใจที่นี้นะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย